ก็อาจจะต้องถอยกลับมาระหว่างหนูกับพี่อะค่ะ คือเราไม่ได้รู้สึกเหมือนคู่รัก เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวที่เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน
ก็ จริงๆจริงๆเป้าหมายของเราของผมเนี่ยผมอะเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วครับแต่แค่การกระทำผมมันอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนเหมือนที่สิ่งที่เราคิดอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
แต่มันผิดที่ คู่ของหนูอะคือเป็นคู่ที่ไม่สื่อสารกัน เป็นคู่ที่ไม่ได้ดูแลไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์จนวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบเนี้ย
แต่พอเราไปที่นู่นแล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็ รู้สึกว่าเราก็ตกตะกอนกับความคิดของเรา ได้ว่าแบบเออจริงๆแล้ว เออสิ่งสำคัญมันคือสิ่งที่เราต้องทำอะเราต้องแสดงออกเราต้องแบบว่า
แต่ความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักกันณตรงนั้นอ่ะมันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้ว เราก็บอก เขาไปอย่างนี้ตรงๆ
ก็เหมือนต้องก็ตอนนี้ก็ต้องไปจีบน้องใหม่อีกรอบนึง <laughs> โอ้นิดนึงครับก็เดินหน้าอย่าเรียกว่างอนเรียกว่าจีบใหม่ดีกว่า
หนูก็ไม่ได้ปิดนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอย่างที่บอกถ้าณตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ได้รู้สึก เหมือนคนรักกันอ่ะมันก็ต้องเริ่มสร้างใหม่แหละของแบบนี้แต่อยู่ที่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราจะพัฒนาไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่ามันจะ ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนพยายามปรับตัวพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแบบพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็คุยกันครับวันนี้คุยกันจริงๆ
ก็ยังคุยกันอยู่
ก็มาด้วยกันครับ
แต่ว่าน้องยังใจแข็งอยู่เหรอครับ
ใช่ครับก็ฝากจีบด้วยครับ
มันก็คือเราไม่ได้ปิดเขาแต่เราก็ไม่ได้ปิดตัวเองด้วยอะค่ะหนูไม่ปิดค่ะหนูไม่ปิด
แล้วมีไหมครับที่ผ่านมา
ไม่มีค่ะ
เลย
จีบใหม่จีบใหม่
จีบเลยอ่ะ
จีบใหม่เขา
จีบ
จีบใหม่
ก็จีบไงก็จีบ
ไปเลย จีบใหม่
ให้เขาพูดกันเองให้เขาพูดกันเอง
เขาอยากจะจีบเธอใหม่
เขาขาดเธอไม่ได้เขาบอกตอนตัวตอน
เธอว่ายังไง
สักขีพยานเยอะเอสสักขีพยานเยอะ
เมื่อกี้เขาพูดว่าไง
เอสบอกว่าก็ ให้เอาเอสเขาไม่ได้ให้อภัยเขาบอกว่าก็พร้อมที่จะให้
เปิดโอกาส
ตอนนี้สถานะของเอสคืออยู่ในระยะพักใจ
แต่เคนเขาบอกว่าเขาขอจีบใหม่เราโอเคไหม
ไม่ได้ปิด
3 เดือนมันสั้นไปไหม
อะไรเนี่ย
อย่าชงอย่างนั้นแม่ยก
ไม่จะขอต่อเวลาเพิ่มไงขยายเพิ่ม
หมายถึงให้เขาไปอยู่ต่างประเทศ
ไม่ใช่ไม่เขาไม่ไปแล้วเขาบอก
โอ้ยเขาจะเป็นเศรษฐี
เขาเก็บมาหมดแล้ว
เขาจะเป็นเศรษฐีหาดใหญ่แล้ว
ตกตะกอนที่นู่นมาว่าแบบขาดเธอไม่ได้
สู้ๆนะน้อง สู้กับใครมีกันสองคน
โอเค
โอเค
เด็ดอันนี้ได้เริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
เอาไม่ได้แต่งงาน
ลูกสาวทางนี้นะคะหนึ่ง